หนึ่งสองสามอ่ะโอเคครับก็สวัสดีทุกท่านแล้วกันนะครับเดี๋ยวเป็นคลิปยามเย็นอัดคลิปไปก่อนล่วงหน้ากับผม TOM SUPERMAN นะครับมา มาคุยกันเรื่องฟุตบอลนะวันนี้มีฟุตบอลคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศคู่ Derby Match เป็นเป็น Derby Match ของเมืองแมนเชสเตอร์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคราวนี้จะเห็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอย่างหนึ่งคือเป๊ปกวาร์ดิโอลาตอนนี้เป็นแมนซิตี้เป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีที่สุดของในพรีเมียร์ลีกนะครับเสียประตูน้อยเป๊ปเปลี่ยน เปลี่ยนมุมมองหรือเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่จากทีมที่เล่นเกมบุกที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้เป็นเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เกมรุกก็ใช้แบบ false nine ตอนนี้ก็เจอกับแมนยูที่มีความตอนนี้กำลังกระหายชัยชนะชนะต่อเนื่องแล้วก็ทำแต้มเป็น จ่าฝูงเท่ากับลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ คือแมนยูก็มีการพึ่งมาซิยาล มาซิยาลกลับมา top form และมาคาแรชฟอร์ดแล้วก็บรูโน่ไฟนันที่มีการจ่ายบอลลูกได้เสียวันนี้วัดกันครับระหว่างบรูโน่ไฟนันกับเควินเดอบรอยน์นะครับผมมองว่าวันนี้แมนยู น่าจะดีกว่าแมนซิตี้ตรงหนึ่งคือผู้รักษาประตูของแมนซิตี้เนี่ยเป็น ผู้รักษาประตูชาวอเมริกานะครับก็อาจจะมีความข้อผิดพลาดที่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูตัวจริงอย่างอลิซองโมราเลสนะครับผมมองว่าวันนี้แมนยูมีโอกาสที่จะ ยื้อเสมอได้ก่อนนะครับแล้วก็ความสมบูรณ์ของผู้เล่นแมนยูดีกว่านะครับถ้าใช้กองกลางตัวเดิมป็อกบาแม็กโทมิเน่เฟร็ดช่วยกันไล่มีบรูโน่ฟาร์นันด์ด้วยกองกลางถ้ามีแม็กโทมิเน่เนี่ยตอนนี้กำลังกำลังห้าวได้ใจนะครับอยู่ที่กองกลางครับวันนี้ผมว่าแมนกองกลางของแมนยูน่าจะบด บด แมนซิตี้ได้สนุกแมนซิตี้คงจะเหนื่อยกันนะครับในการทำเกม บอกว่าวันนี้มีโอกาสที่จะเสมอกันสูงนะครับอ่ะยังไงวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นของผม TOM SUPERMAN แล้วกันนะครับเดี๋ยวยามเย็นผมจะมาลงคลิปให้แล้วกันช่วงหกโมงนะครับยังไงก็ขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวเจอกันในตอนคืนกับ TOM SUPERMAN อีกรอบนึงที่บ้านนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ